นายฮ้อย ผู้นำควายไกล เดินไพรพนา ก้าวฝ่าแดดจ้า ฝนฟ้าไม่กลัว ลายผ้าโพกหัว คือศรัทธาชาวทุ่ง คือบุรุษผู้มุ่ง หาอยู่หากิน นายฮ้อย คือใคร คำว่านายฮ้อย เป็นคำเรียกในภาษาถิ่นอีสาน หมายถึงหัวหน้าคณะคนเดินทางทำการค้าระยะไกล โดยเฉพาะการค้าสัตว์ เช่นวัว หรือควาย นายฮ้อยไม่ใช่แค่พ่อค้า แต่คือผู้นำทาง ผู้กล้า และผู้รู้ เขาคือบุรุษที่ลูกน้องไว้ใจ ชาวบ้านเคารพ และโจรยังต้องเกรงใจ ในอดีต การค้าขายวัวควายไม่ใช่เรื่องง่าย นายฮ้อยต้องนำพาฝูงสัตว์นับสิบ นับร้อยตัว เดินเท้าไกลข้ามจังหวัด ผ่านป่าเขาลำเนาไพร ไม่ว่าจะแดดร้อน
ฝนซัด หรือฟ้าคำราม
ก็ต้องเดินต่อไป เพราะบนเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยอันตราย โจรผู้ร้ายซุ่มจ้องปล้นอยู่ทุกย่างก้าว นายฮ้อยจึงต้องมีอาวุธประจำกาย ทั้งปืน ทั้งดาบ และที่ขาดไม่ได้ คือความกล้าและไหวพริบ บางคนล่ำลือว่านายฮ้อยอยู่ยงคงกระพัน ยิงไม่ออก ฟันไม่เข้า เดินฝ่าภัยได้อย่างไม่หวั่นไหว เพราะเขาคือศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งขบวน ไม่ใช่แค่คน แต่ยังต้องรู้ใจวัว รู้ใจควาย เพราะเมื่อวัวควายล้มตายกลางทาง เท่ากับขาดทุนยับเยิน การเป็นนายฮ้อยจึงไม่ใช่ใครก็เป็นได้ ต้องมีทั้งความรู้ ความกล้า และบารมี แม้อาชีพนายฮ้อยจะหายไปตามกาลเวลา แต่ตำนานของเขายังคงอยู่ในบทเพลง ทำกลอน และความทรงจำของชาวอีสาน นายฮ้อยคือภาพจำของลูกอีสานผู้กล้า คือผู้ที่พาชีวิตฝ่าฟัน เพื่อวันข้างหน้าของคนทั้งบ้าน